พี่ปลื้มเทของเล่นใช่ไหม
เฮ้ยแม่จับไปแล้ว
ยังอีกยังไม่หยุดอีก
เฮ้ยพี่ปลื้มก็อยู่นี่คนนึงกลายเป็นพี่ปลื้มสองคน
ถ้าวันนี้เล่นอะไรดีนะ เฮ้ยน่าของเล่นนี่นะเอาไปทีเล่นดีกว่า ถ้าเบื่อแล้วมาเล่นอย่างอื่นดีกว่า
อ้าวใครมาเทของเล่นตรงนี้อีกแล้วข้างในยังเก็บไม่เสร็จเลยเดี๋ยวจะต้องไปตามหาเด็กที่ทำก่อน อ้าว นั่นมันคนที่เทของเล่นแน่ๆเลยพี่ปลื้มหรือเปล่าหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่ปลื้มเทของเล่นใช่ไหม
เฮ้ยแม่จับไปแล้ว
ยังอีกยังไม่หยุดอีก
น้องโปรดเอง
อ้าวแม่นึกว่าพี่ปลื้มนะเนี่ย ที่ไหนได้น้องโปรดเหรอ เอ๊ะแต่ทำไมดูเหมือนพี่ปลื้มเลยตัวสูงกว่าน้องโปรดนะเนี่ย เอ๊ะยังไงเนี่ย
จับตายไหมเนี่ย
นี่มันเสื้อพี่ปลื้มนี่นา
น้องโกใจแค่พี่ปลื้มครับ
อ้าวน้องโปรดยังไม่เข้าใจใช่ไหมว่าเล่นของเล่นแล้วต้องเก็บโอเควันนี้แม่ให้อภัยนะแต่คราวหลังไม่ได้นะ
ขอโทษครับดูไปแล้วนะครับ เฮ้ยเรารอดแล้ว รีบไปดีกว่าเดี๋ยวไม่เห็น
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ยเกือบโดนจับหน้าดิปิดประตูกันดีกว่าอยู่ในกองมาเชลนี่แหละ
เฮ้ยเมื่อกี้มาแถวนี้นี่นะ ไปไหนเฮ้ยเฮ้ย ใครอยู่ในบ้านมาเชลน่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะอ้าว
น้องกอดแกล้งแม่เฉยๆน้องกอดไม่ได้ทำอะไรครับ
แกล้งแม่อย่างนี้ไม่ดีเลยนะเด็กๆไม่ได้นะไม่ได้นะคราวหลังไม่ทำแล้วนะ
ขอโทษครับ
โอเคโอเคแม่ให้อภัยได้
แม่จะดุไหมเนี่ยไปดีกว่า
ใครมาทำน้ำหกตรงนี้เนี่ยลื่นล้มเลยต้องเป็นพี่ปลื้มแน่เลยเห็นแวบๆเมื่อตะกี้อืมพี่ปลื้มทำน้ำหกแล้วไม่เช็ดแม่โกรธแล้วเนี่ยเฮ้ยนั่นไงอยู่นั่นไงหลังแวบๆ หยุดเดี๋ยวนี้ น้องโปรดอีกแล้วเหรอน้องโปรดทำน้ำหกแล้วทำไมไม่ไปบอกแม่
น้องกอดไม่ได้ตั้งใจน้องกอดอยู่ดีอยู่ดีดี ตรงตรงนั้นน่ะแล้วน้องก็ก็ลื่นล้มไปเลยอ่ะ
ก็แม่เอามาตั้งไว้จะมาลดน้ำต้นไม้ไง คราวหลังถ้าทำหกต้องไปบอกแม่นะ คนอื่นจะไม่ต้องลื่นล้ม
น้องปอดรู้แล้ว
เดี๋ยวไปเช็ดน้ำก่อนแม่ไปเช็ดน้ำก่อน
เย้รถอีกแล้ว พี่ปื้มได้สีใหม่พี่ปื้มได้สีใหม่ นี่ อืดอ่ะอีกข้างหนึ่ง โอเค มา วาดเลยมา ตรงนี้ก็จะเป็นล้อ แล้วก็เป็นล้ออีกอันนึงนี่ อ่ะสนุกจังเลยวันหลังเล่นอีกดีกว่า เฮ้ย ปึ๊บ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 
อ้าวใครทำอะไรอยู่ข้างบ้านน่ะใครอะเขียนกำแพงอยู่นั่นน่ะ
ไม่ต้องกดเอง
น้องโปรดอีกแล้วเหรอ วันนี้ผิดหลายอย่างเลยนะ
ฉันเป็นภาษาของเด็กเอง
ไม่ได้ไม่ได้นะคราวหลังห้ามทำแบบนี้นะ
คุณน้องเกิดทำผิดไปแล้วครับ
อ้าวว่าแล้วต้องเป็นพี่ปลื้มเอาหน้ากากน้องโปรดมาใส่ทำไมแม่ทำให้น้องโปรดเล่นๆนะ
พี่ปื้มกลัวความผิด
ไม่ได้นะพี่ปื้มคราวหลังถ้าเราทำผิดเราต้องยอมรับผิด
วันหลังจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ไม่ใช่แล้วพี่ปลื้ม หลอกแม่ไม่ได้แล้วกลับหัวอยู่เนี่ยน้องโปรดนะ
ไม่ขาดแล้ว
<laughs>
พื้นแบบนี้เนี่ย
โอ้น้องโปรดนี่ป่วนจริงๆเลยนะวันเนี้ยที่แท้ที่ทำทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือของพี่ปลื้มนั่นเอง
พ่อดูดิเด็กที่ไหนมาระบายสีรถแม่น่ะ
เอ้า
แม่ใส่หน้ากาก
พี่ปลื้มก็อยู่นี่นี่นา
เอ้า
แล้วนั่นใครอ่ะ
แล้วใครอ่ะ
เฮ้ยพี่ปลื้มก็อยู่นี่คนนึงกลายเป็นพี่ปลื้มสองคนคนนั้นคือใครเปิดหน้ามาซะดีๆโอ้ยน้องโปรดโอ้โห น้องโปรดก็มีหน้ากากพี่ปลื้มเหมือนกันนะเนี่ยเด็กๆ
ก็เนี่ยไงแม่ทำไว้แล้วก็แม่ก็เสียบไว้ตรงโต๊ะทำงานแม่สงสัยเด็กๆจะ เก็บมา
ใช่เลยครับแม่
โอ้โหเก็บมาเล่นโอ้โหมาปลอมตัวกันแบบนี้ไม่ดีเลยนะ
แล้วทำอะไรกันเนี่ย
เรา แล้วเราทำอะไรกันอยู่เนี่ยทาสีรถกันเหรอ โอ้โหสนุกสนานกันใหญ่เลยนะส่วนสีที่เด็กๆเล่นอยู่นี่ก็เป็นสี finger paint นะครับสามารถล้างออกได้นะโอเค
ล้างออก
อ่าสีอื่นล้างออกไม่ได้อย่าไปทารถที่บ้านนะเดี๋ยวโดนผู้ปกครองดุเอาใช่ไหมอ่าอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองด้วย อ้าวละครเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าเด็กๆเวลาทำผิดอย่าโยนความผิดให้คนอื่นนะเราต้องกล้ายอมรับความจริงใช่ไหมครับพี่ปื้ม
ใช่ครับ
อ้าวไม่ต้องกลัวความผิดนะถ้าเราเป็นคนกล้ายอมรับนะครับโอ้แล้วตอนนี้ขอเด็กๆเพ้นรถก่อนนะครับแล้ววันนี้เราก็ต้องมีงานหนักขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ
ล้างรถ
ล้างรถด้วยเด็กๆโอ้โหเล่นกันสนุกขอดูแบบสวยๆหน่อยนะโอ้ทำสีเหมือนรถพี่ เอส พี ดี เลยอะหลายๆสีอะตอนเนี้ย
อ้าวปวดแปะ
ใช่ป่ะ
เอฟ พี ดี โดนหนึ่ง
อ่าพี่ เอส พี ดี โนหนึ่งพี่สไปซ์น่ะโอ้น้องโปรดชอบมากเลยนะครับเล่นสีทามือเนี่ยวาดรูปอะไรน่ะ S
พีไหนไหนพียังไงอ่ะ
จะพี่
อ่าเขียนเป็นไม่ใช่หรอ
โอ้พี่ปื้มจะเขียนพี่
พี่ปื้มหยุดเรียน
พี่ปื้มจะเขียนพี่ เอส พี ดี เหรอโอ้ อ้าววันนี้เดี๋ยวขอเด็ก
นี่ครับโนสอง
ๆอะไร เอส เอ็ม สองเหรอ
เอ็มสองคือไม่พูดเอง
<laughs> มั่วจริงๆเลยอ้าวโอเคเดี๋ยวขอเด็กๆระบายสีต่ออีกหน่อยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับโอ้โห
แบกกระจกด้วย
เพื่อนๆวาดสวยไหมครับ เด็กๆทำกันไว้ครับพ่อเขาวาดสวยดีนะ แต่เด็กๆก็ต้องมาช่วยพ่อล้างกันด้วยนะเด็กๆไปไหนมาช่วยพ่อล้างกันเดี๋ยวนี้เลยโอ้ เละกันมากๆเลยแต่มีสีสันดีนะพ่อชอบนะ